วิตามินรวมและแร่ธาตุรวม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากโอเนทิเรล ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข สารสำคัญใน 1 แคปซูลประกอบด้วย วิตามินเออะซิเตต วิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 และ B12 Vitamin C D3 E และ Vitamin K1 นอกจากนี้ยังมีแอลกลูตามีน แอลลูซีน แอลไอโซลูซีน แอลวาลีน สารสกัดจากถั่วเหลือง zinc copper selenium magnesium ออกไซด์ manganese calcium คาร์บอเนต และ iron 1 ขวดบรรจุ 30 แคปซูล รับประทานวันละ 2 แคปซูลหลังอาหารเช้าหรือเย็น วิตามินรวมและแร่ธาตุรวม ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากโอเนทิเรล